อุบัติเหตุสลดใจตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะครับมีรถตู้เสียหลักเหินข้ามเกาะกลางถนนแล้วก็ไปพุ่งชนกับรถยนต์อีก1คันทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง3รายบาดเจ็บ16คนครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูจากภาพสภาพของรถตู้นี่คือด้านหน้านี่คือพังยับเยินเลยนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันเอาอุปกรณ์ตัดถ่างนะครับมางัดซากของรถตู้เพื่อที่จะพาคนเจ็บที่ติดค้างอยู่ด้านในออกมาทีละคนทีละคนนะครับตามรายงานเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง3รายด้วยกัน
ค่ะ
คือสภาพของตัวรถเนี่ยพังยับเยินพลิกตะแคงอย่างที่เห็นนะครับแล้วคนที่ติดอยู่ด้านในบางคนเนี่ยเสียเลือดออกมาเป็นจำนวนมากอยู่ในอาการอ่อนแรงครับเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ค่อยๆนำตัวทีละคนออกมาแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง 5:30 นถนนสุขุมวิทก่อนถึงสะพานบ้านนามุ่งหน้าเข้าเมืองพัทยาครับเช้ามืดที่ผ่านมาเลยที่ศรีราชาชลบุรี เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับนอกจากรถตู้ที่พังแล้วไปเจอรถยนต์อเนกประสงค์อีก1คันป้ายทะเบียนจังหวัดชลบุรีนะครับ
ค่ะสภาพด้านหน้าก็พังยับเยินค่ะแล้วก็ใกล้ๆกันก็ไปเจอรถตู้2คันด้วยสภาพพลิกคว่ำด้านหน้าก็พังเหมือนกันนะคะโดยมีผู้บาดเจ็บเนี่ยทั้งหมด16คนในจำนวนนี้มีเด็กเล็ก3คนเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนผู้เสียชีวิต3คนจำนวนนี้ก็คือนายทวีชัยเป็นคนขับรถตู้กระเด็นจากตัวรถนะคะ
ครับ
ทีนี้ไปสอบถามผู้ที่บาดเจ็บก็เปิดเผยค่ะว่ารถตู้กำลังมุ่งหน้าเข้าศรีราชาจากนั้นเสียหลักหลุดโค้งเหินข้ามเลนไปชนกับรถตู้ที่กำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองพัทยาก่อนที่รถตู้จะกระเด็นมาชนกับรถของตัวเองที่นั่งมาด้วยกันพร้อมกับเด็กเล็กรวม4คนก็ทำให้รถตู้นั้นพลิกคว่ำจนมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าวค่ะ
ข้ามมาจากฝั่งนู้นค่ะ ไม่ค่ะรถตู้คัน
อันนี้วิ่งมาทางตรง อ๋อ นี่ไง
ข้ามมาแล้วก็มาชนคันกลางแล้วคันกลางกระเด็นกลับมาใส่หนู
ไอ้ข้ามตรงนี้ไหมอะ
ตรงที่มีรอยนะมั้งคะ
อ๋อ
ตำรวจสภ.แหลมฉบังครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะไปไล่ดูภาพวงจรปิดเก็บหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ก่อนที่จะมอบหมายให้ทางกู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับแล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการสอบสวนหาผู้กระทำความผิดตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ